จุดไม่ติดเลยครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ใน บ้านบ้านหนึ่งนะผมไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะมันจะมีราย ละเอียด ไม่ให้ใครรู้ได้ผู้ชมผมจะมาสำรวจกับน้องผมแค่สองคนไม่มีใครรู้นะ ภารกิจนี้ผมได้รับภารกิจมาผมเลยมาสำรวจน้องสองคนดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เอาไป คลิปนี้เราจะใช้เทียนคนละเล่มนะผู้ชม น้องเราค่อยจุดเดี๋ยวมันหมดเร็ว ถ้าเกิดคนละเล่มไม่พอนะผู้ชมผมเตรียมมา ผมเตรียมมาเป็นเยอะเลยผู้ชม10 กว่าอันได้ถ้าเกิดมันหมดเร็วนะผู้ชมคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะผู้ชมหรือว่าอาจจะเร็ว ไปท่านผู้ชมไปทำภารกิจกันดูไฟ ลมแรงมากครับผู้ชม ไป ท่านผู้ชมเรากำลังจะเข้าไปในบ้านนะผู้ชมไปเราเข้าไปบ้านกัน ท่านผู้ชมผมเจอพยันอะไรไม่รู้ตรงนี้ ไปท่านผู้ชมเข้าไปบ้านกัน เสียแล้ว
ปิดประตู
ตกใจเว้ย ท่านผู้ชมเราก็ไปชั้น2กันก็ได้ ท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นชั้น2แล้วค่อยเดินไป ไฟสว่างไปผู้ชมสองผมจะถือต่ำๆไปนะ หุ้ย ลมไฟดับลมแรงจัดเลย จุดไม่ติดด้วยว่ะ ท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะมืดหน่อยนะ
อืม
เสียงอะไรผู้ชม
อืม
ไปค่อยๆไป ท่านผู้ชมตอนนี้ผมเข้ามาตัวบ้านชั้นที่2แล้วจริงๆบ้านนี้เป็นหลังหลายๆคนเลยรู้ไปผู้ชมมันมีหลังเดียวที่มันโล่งๆโดดๆผู้ชมผมมาเข้ามาสำรวจหลังนี้ ไปผู้ชม ไม่รู้เราจะเจออะไรหรือเปล่านะ มันจะขายทำไมไหนกูหมาแกไม่เห็นเจออะไรเลยครับผู้ชม
อืม
ตากล้องเจออะไรไหมฮะ
ไม่
ไหนใครหลอกกูเนี่ยให้มาหลังเนี้ยไม่เห็นมีอะไรเลย มาตั้งนานนะ
ตำรวจจับปะเนี่ย
ผมมาตั้งนานแล้วผู้ชมไป ผู้ชมไปท่านผู้ชมที่เห็นแสงไฟอย่างนี้เป็นทางบ้านของคนอื่นผู้ชมดูเทียนผู้ชมดูเทียน ดูเทียนผู้ชมดูเทียนเทียนจะดับ ท่านผู้ชมเราก็เจอตรงนี้ ผมเทียนดับว่ะ โอ้โหลมแรงมากผู้ชม
พอแล้ว
ตะกร้องมานี่ตะกร้องมานี่ดู ไหนมึงบอกใครบอกให้มาทำภารกิจบ้านหลังเนี้ย
เออ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่
แต่มันก็ได้ผู้ชมแต่ข้างหลังมันมืดมากแต่ไม่เห็นรู้จะมีอะไรเลยนะผู้ชม แทบไม่ยินเสียงอะไรเลย ไป ดูผู้ชมฟังก็มองเห็นตึกนะจริงๆบ้านยังอยู่ตรงกลางนะที่ผมเข้ามาสำรวจนะผู้ชมตอนนี้ไป เราเป็นโจรไหมเนี่ย คลิปที่บอกไปเราเป็นโจรไหมเนี่ย
ไม่รู้
ผู้ชมผมมายังไม่เจอเลยนะลงนะชั้นนี้มีอะไรผมตรวจสอบอีกแล้ว ไม่มีอะไรผู้ชมใครหลอกมาเนี่ย ไม่เห็นน่ากลัวเลยผู้ชม จะกลัวทำไมอ่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้เราเขาอยู่ด้านล่างของตัวบ้านนะตรงนี้จะเป็นดินหรือว่าอะไรไม่รู้ชมแบบ อยู่ใกล้ธรรมชาติมากตรงนี้ท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะเขาให้ผมมาทำภารกิจนี้นะผมมาไม่เจออะไรเลยนะ มาตอนไหนครับท่านผู้ชม ดูชมจากแย่ผู้ชม เดินไปป่ะเนี่ย ผู้ชมเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อันนี้น่าจะเจ้าของเขาน่าจะเลี้ยงสัตว์นะผู้ชม จริงๆไม่เห็นมีอะไรผู้ชมดูพื้นชื้นมากผู้ชมไม่รู้จะมีอะไรป่ะ แล้วก็จะไปเรื่อยๆผู้ชม ผมว่ามัน ใครส่งผมมาภารกิจนี้เนี่ย ขอแบบหลังดากไว้หน่อยผู้ชมภารกิจนี้มันแบบเด็กน้อยเกินไปผู้ชมเข้าบ้านจุดเทียนเล่มเดียว มันเด็กน้อยอ่ะ เด็กน้อยอ่ะมันก็เด็กน้อยอยู่แหละผู้ชม งั้นไปเดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้ต่อ ท่านผู้ชมตรงนี้เป็นที่แคบนะเราต้องคลานไปท่านผู้ชม ตากล้องไหนดี คลานไปเนี่ย ฮะยังไม่เห็นมีอะไรเลยผมมาตั้งนานแล้วเนี่ย ผมจะมานั่งรอที่บ้านนี้นะผู้ชมมา ผมไปนั่งดูนะมันจะมีอะไรไหม ตากล้องใกล้ๆดิ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างคุณผู้ชม แต่มันก็เงียบนะเสียง ผมขำมาให้คนขำมาล่าท้าผีนะคุณผู้ชมมันก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวมาร้องงานแล้วไม่มีอะไรเลย ภารกิจนี้ ไม่มีอะไรคุณผู้ชม นั่งเงียบๆ คือผมมีเสียงเหมือนอะไรคุณผู้ชมแต่มันอยู่ในย่านแบบยังมีชุมชนอยู่ไง เฮ้ยมันสะท้อนอะไรวะ ไม่มีอะไรคุณผู้ชม ผมจะรอ1 นาที อุ้ยคุณผู้ชมไฟดับคุณผู้ชมไฟดับแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมจุดเทียนก่อน ไฟแช็กจุดไม่ติดคุณผู้ชม ไม่มีอะไรเลย จริงๆว่าผมว่ามันมืดไปผมเอาเทียนมา คุณผู้ชมถ้าเกิดคลิปนี้ใครดูแล้วอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะมันไม่มีอะไรจริงๆคุณผู้ชมผมมาตั้งนานแล้ว คนที่ทำภารกิจนี้ก็ฝากบอกนะผมมาแล้วไม่เจออะไรเลย เทียนเล่มเดียวจริงๆคุณผู้ชมไม่มีพกไฟฉายเลย ไปหาที่อื่นต่อดีกว่ามัน <tsk> อย่างคุณผู้ชม